แมทธิว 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 สวัสดีครับแมทธิว
สวัสดีครับแมทธิว พวกเรา A ห้าสิบห้า Podcast ผม เอ็ดเวิร์ด
ผมฮันเตอร์
สำหรับสาระก่อนนอนในวันนี้คือเรื่อง Rubidium Rubidium เป็นธาตุหมู่หนึ่ง อยู่ในหมู่โลหะอัลคาไลน์ เป็นโลหะสีขาวเนื้ออ่อน สัญลักษณ์ของธาตุคือ อาร์ บี มีเลขมวล สามสิบเจ็ด เลขอะตอม แปดสิบห้า
Rubidium เป็นธาตุที่ไวต่ออากาศ และทำปฏิกิริยารุนแรงกับน้ำ สามารถติดไฟได้เองในอากาศ เวลาใช้งานจึงต้องระมัดระวังเป็นอย่างมาก เวลาใช้งานต้องเก็บไว้ในน้ำมันหรือเคโรซีน และยังต้องหลีกเลี่ยงไม่ให้ถูกผิวหนัง เพราะอาจทำให้ผิวหนังไหม้และเกิดผื่นได้
ถึงแม้ว่า Rubidium จะเป็นแร่ธาตุที่มีมากมายในโลก แต่ Rubidium สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างจำกัด เนื่องจากเป็นแร่ที่มีปริมาณมาก ราคาถูก และไม่มีแหล่งแร่หลัก ทำให้เกิดอุปสรรคในการผลิตแร่ธาตุนี้
การใช้ประโยชน์ Rubidium อย่างสูงสุดคือ การนำมาทำหลอดสุญญากาศ และถูกนำไปใช้ในสารประกอบต่างๆ เช่น Rubidium คาร์บอเนต ใช้ในการเป็นส่วนประกอบของแว่นตาบางชนิด
ขอบคุณที่รับฟัง
เอห้าสิบห้า Podcast
เอห้าสิบห้า Podcast สาระดีๆที่มีให้คุณทุกคืน
สาระดีๆ ที่มีให้คุณทุกคืน
แล้วเจอกันตอนต่อไปครับ